วางตรงแถบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั่วทุกมุมโลกค่ะมื้อนี้ก็มาประชุมโครงการควบคุม
เอาก็ให้ซ้อนอย่าเอาซ้อนอย่าเอาซ้อนไง มันพ่วนโพด
โรคขาดสารไอโอดีนของพระเทพเด้อค่ะเด้อ
ใช่ค่ะ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง
แมน แล้วก็วางตรงแถบนี้เลยค่ะ
ติดตามชมไปพร้อมกันเลยค่ะ
วางในแถบขาวเลยโอเคแล้วก็หยดอันนี้ลงหยดน้ำยาทดสอบ3หยด อันนี้คือเป็นการตรวจซุ่มมึงว่ามีแถบบอเนาะถุงที่มือนี้เขาแจกไป2 3โอเคเปลี่ยนบ่ค่ะเปลี่ยนอยู่เนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจได้ว่า ที่เพิ่นที่มื้อนี้ที่ผู้ใหญ่บ้านเอามาแจกที่อบตเอามาแจกมีไอโอดีนเนาะเพราะว่าหนูซุ่มตรวจให้แล้วว่ามีแท้ ลองเปรียบเทียบเบิ่งค่ะว่ามันอยู่ระดับใด สีใด ประมาณแม่นค่ะมันก็สิอยู่ประมาณ30 ถึง 40เนาะก็ถือว่าอยู่ในค่าที่มาตรฐานอยู่เนาะก็ถือว่า ไว้ใจได้ว่ามั่นใจได้เลยว่าถุงนี้มีไอโอดีนแท้เนาะเพิ่นบ่ได้ตั๋วเพิ่นใส่มาแท้อยู่เนาะแล้วก็ถุงน้อยๆนี้ที่อยู่ตามร้านค้าบ้านเราก็สามารถซื้อมากินได้เพราะว่าตรวจให้เบิ่งแล้วก็สีใกล้เคียงกันค่ะก็สิอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของที่อย.เพิ่นกำหนดโอเคขอบคุณค่ะ มีผู้ใดอยากตรวจอยู่บ้านบ่คะ มีใครอยากเอาเกลือมาตรวจไหม มีบ่ ถ้าผู้ใดใส่เกลือแบบนี้หรือเกลือแบบถุงแบบนี้ที่ได้มาจากอนามัย ก็คือแบบเดียวกันก็คือมั่นใจได้ว่าเกลือยี่ห้อนี้ มีไอโอดีนเสริมเด้อเขาเจ้าเสริมมา เกลือรส ส่วนใหญ่เขาเจ้ามันสิบ่มีสารไอโอดีนเนาะใครอยากเอามาตรวจเบิ่งก็ได้เนาะผู้ใดอยากเอามาตรวจก็สามารถเอามาตรวจได้เด้อในระหว่างนี้ มีใครอยากตรวจไหมอีกไหมคะ มีผู้ใดอยากเอาเกลืออยู่บ้านมาตรวจบ่ มีบ้านไกลๆยังสิมีบ่แบบอยากที่แบบมาตรวจจังสิมีบ่ มันย่างไก่โพดโอเคบ่ตรวจ จ้าก็คือ อย่างที่ผู้ใหญ่เล่ากล่าวขึ้นเนาะมื้อนี้เดี๋ยวสิเขาขอเริ่มเนื้อหาเลยก็ได้สิบ่ได้เป็นการเสียเวลาเนาะอย่างที่ผู้ใหญ่เล่ากล่าวว่ามันมีผลต่อการพัฒนาเด็กน้อยเนาะพัฒนาสมองของเด็กน้อยนะคะไอโอดีนคือหยังมาที่นี่ค่ะสารไอโอดีนคืออะไร ร่างกายสามารถผลิตขึ้นเองได้บ่ คิดว่า เพราะสารไอโอดีนเนาะก็คือเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแหล่งที่พบไอโอดีนเป็นส่วนอันเป็นจำนวนไอเป็นขนาดใหญ่ที่สุดนี่คิดว่าอยู่ไสค่ะ ไอสารไอโอดีนที่แหล่งที่พบหลายที่สุดเลยก็คือในทะเลมหาสมุทรจังซี่นะคะเพราะฉะนั้นอาหารทะเลสิมีไอโอดีนบ่ คิดว่ามีเนาะโอเคแม่นค่ะในส่วนมากก็คือสิเป็นอาหารทะเลเป็นสัตว์พืชบ่ว่าสิเป็นพืชหรือสัตว์ในทะเลสิมีไอโอดีนเป็นในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นผู้ใดท่านใดที่ครอบครัวใดที่กินอาหารทะเลมักกินอาหารทะเล เป็นส่วนเป็นอยู่แล้วก็คือสิได้รับสารไอโอดีนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น แล้วบางคนเป็นหยังเขาเจ้าถึงส่งเสริมบ่ให้กินสารให้กินเกลือไอโอดีนเสริมไอโอดีนแม่นบ่ค่ะเพราะว่าบางท่านมีบ่ที่ว่าบ้านอยู่บ้านเฮาไทบ้านเฮาสิได้กินอาหารทะเลซุมื้อมีผู้ใดกินปลาหมึกซุมื้อบ่ มีผู้ใดกินปลาทะเลซุมื้อบ่ บ่มีแต่ส่วนมากก็เป็นปลาทูแม่นบ่คันสิกินแน่ค่ะกินแต่กินของแห้งกินนั่นอิหยังก็ เป็นหมูนี่ก็หาง่ายเนาะหมูเนี่ยหมูก็ง่ายหมูก็พอกินอยู่ไกลแต่พอหาได้แต่ว่าคันสิให้กินปลาหมึกกินกุ้งทะเลทุกมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะเพราะว่า เฮาก็บ่ได้บ้านเฮาก็บ่ได้อยู่ติดทะเลคันอยู่ในป่าป่าอยู่นำเขื่อนอยู่นำหนองนี่ไคแน่เนาะเพราะสิได้หาง่ายๆเพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยส่งเสริมให้กิน เกลือให้กินเกลือให้ใส่เกลือเสริมไอโอดีนนะคะเพราะว่าเฮาร่างกายเฮาอ่ะ มันบ่สามารถผลิตสารไอโอดีนได้เองเนาะแต่ว่าบ่สามารถผลิตได้เอง สินำเข้าสู่ร่างกายโดยวิธีการกินแต่ส่วนมากก็คือสิอยู่ในอาหารทะเลแต่อาหารทะเลเฮาก็บ่ได้กินทุกมื้อแต่เกลือ บ้านเฮาบ้านใดบ่มีเกลือคะเกลือมันหาง่ายบ้านใดบ่มีเกลือยกมือขึ้น บ้านไผบ่มีเกลือในครัว บ่มีคันผู้ใดยกมือขึ้นสิพาไปเบิ่งสิไปเบิ่งอยู่ครัวเลยเอ้าบ้านใดบ่มีเกลือ เพราะฉะนั้น
ว่าสิยกอยู่
เพื่อเป็นการ บ่ให้ ขาดสารไอโอดีนเนาะ เกลือลดใช่ไหมโอเคเพื่อเป็นการบ่ให้ขาดสารไอโอดีนในร่างกายก็คือเพิ่นก็เลยให้บริโภคเกลือแทน เพราะว่าเกลือเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาง่ายมีทุกบ้านเนาะ มีทุกบ้านหาง่ายราคาถูก ระหว่างเกลือกับอาหารทะเลอีหยังแพงกว่ากัน ระหว่างเกลือหนึ่งถุงกับอาหารทะเลอันไหนแพงกว่ากัน
อาหารทะเล
อาหารทะเลแพงกว่าเพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยส่งเสริมเพื่อบ่ให้ ประชาชนขาดสารไอโอดีนเพิ่นก็เลย ให้กินเกลือให้ใส่เกลือเสริมไอโอดีนเพราะว่า เกลือ ผู้ใดกินเสื้อมีบ้านใดใส่เกลือหลายบ่มีเนาะส่วนมากมันเค็มแม่นบ่ค่ะ เกลือมีรสเค็มมันก็เลยเป็นการควบคุมว่าบ่ให้ใส่หลายโพดบ่ให้ได้รับสารไอโอดีนหลาย เป็นหยังคือบ่ให้ใส่หลายเพราะว่าถ้าเฮาเกลื ไอสารไอโอดีนเนี่ย มันสิมีผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์เนาะ ก็คือถ้าผู้ใด ขาดมันก็สิเฮ็ดเป็นข้อพอกผู้ใดมีเห็นเป็นคนเป็นข้อพอกบ่ค่ะ เคยก็ต้องเคยบ้างแหละเนาะว่าก็ต้องมีแน่เพราะว่าก็คือเกิดจากการขาดสารไอโอดีนอาจจะเฮ็ดให้เป็นข้อพอกถ้าขาดส่วนใหญ่ก็คือเป็นข้อพอกเนาะในวัยผู้ใหญ่แต่ถ้ากินเกินเป็นหยังบัดนี้กินหลายโพดเฮ็ดถ้าได้รับหลายโพดก็สิเป็นเฮ็ดให้เป็นโตสั่นใจสั่นเป็นนอนบ่หลับเป็นเครียดง่ายเป็นตื่นเต้นเป็นตื่นโตตลอดเวลานะคะเป็นแบบเป็นสั่นๆเนาะเพราะว่าคันเฮาอั่นไปกระมันถือกระตุ้นหลายมันสิทำงานหลายโพด มันก็สิเฮ็ดให้เป็นเฮาเป็นตื่นโตอยู่ตลอดเวลาเป็นนอนบ่หลับเป็นกระสับกระส่ายเป็นตื่นเต้นนะคะเป็นตื่นเต้นง่ายเป็นเครียดประมาณนี้เนาะ
ให้หลานกิน
แม่นค่ะกินหลายก็บ่ดีก็คือเพิ่นก็เลยใส่เสริมในเกลือเพราะว่ามันเป็นไปได้บ่ที่สิไปกินเกลือเล่น ไปกินเกลือเล่นก็บ่แม่นเนาะกินห้อยเกลือเล่นมันก็คือร่างกายมันก็สิขับออกอยู่แล้วแม่ค่ะแม่ แม่นเฮาสิไปกินว่าเฮากินเค็มแต่คือร่างกายของเฮาก็โดยธรรมชาติอยู่แล้วก็คือมันก็สิมีการขับออกอยู่แล้ว ก็ให้กินน้ำหลายๆเพราะว่าทุกคนกินน้ำทุกคนต้องกินน้ำแม่นบ่มีผู้ใดเที่ยวละมื้อบ่กินน้ำบ่บ่กินน้ำต้องทุกคนต้องกินน้ำแม่นบ่เพราะว่าถ้าเฮากินเกลือเข้าไปกินเค็มเข้าไปร่างกายเฮาก็สิกระตุ้นให้เฮาอยากน้ำ
คุณหมอค่ะ
ให้หิวนะคะ
การกินเค็มนี่ก็มีผลต่อความดันเด้ค่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้ควบคุมนะคะเขาได้ใช้ในเกลือให้ควบคุมก็คือ ไอเขากำหนดให้กิน ล้างแต่ละมื้อนี่คือกินน้ำตาลไม่เกิน6ช้อน6ช้อนชากินน้ำมันเข้าสู่ร่างกายบ่เกิน6ช้อนชาเกลือกินเข้าสู่ร่างกายได้บ่เกิน1ช้อนชาเพราะฉะนั้นถ้าเฮากินบ่เกินคันเฮากินบ่เกินตามนี้ ก็คือสิบ่ได้มีผลหยังอะค่ะแต่ถ้าผู้ใดเป็นความดันอยู่แล้ว เป็นโรคไตเนาะที่เป็นต้องระวังในการกินเค็มก็อาจสิได้ลดปริมาณตามที่หมอเพิ่นสั่งก็บ่แม่นว่า มื้อนี้ไปฟังว่าเพิ่นให้กินเกลือ กันไปกินแต่เกลือมันก็สิมีผลเนาะเพราะว่ามันก็ต้องกินอย่างอื่นเสริมนำอะค่ะเพราะว่าบ่แม่นว่าแต่อยู่ในเกลือผลิตภัณฑ์อย่างอื่นบ่ว่าสิเป็นซอส หรือเครื่องปรุงรสอื่นๆที่เขียนข้างซองสังเกตเบิ่งบ่ว่าเคยอ่าน ข้างขวดบ่ว่าใช้เกลือ ใช้เกลือเสริมไอโอดีนใช้เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนเคยเบิ่งบ่เคยเบิ่งฉลากอันนั้นอยู่เนาะมาขวดซอสขวดซีอิ๊วมีผู้ใดอยากตรวจเบิ่งบ่ว่ามันสิเปลี่ยนบ่สิเปลี่ยนสีคือกันบ่
อิหยัง
เพราะว่ามันก็บ่แม่นว่าใส่แต่เกลือเพราะว่าผลิตภัณฑ์ใดที่ใส่เกลือเสริมไอโอดีนเป็นส่วนประกอบ มันก็สิเฮ็ดให้มีไอโอดีนเสริมอยู่ในหั้นอยู่แล้วเราก็บ่จำเป็นต้องกินแต่เกลืออย่างเดียว เพราะว่าอย่างอื่นเราก็สิมีบ่ว่าสิเป็นซอสปรุงรสหรือแม้กระทั่งมาม่าบางส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิ ถูกบังคับให้เสริมเข้าไปอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันก็สิเขียนอยู่ในซองอยู่ในตรงข้อมูลโภชนาการว่าใช้เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนอันนี้ก็กินได้
เอา ฝนตกเนาะนกกระจอกกระจอกแจ๊กซั่นตั่ว
ฝนตกอีกแล้ว แล้วเราสิกินประมาณเท่าใดแม่นบ่ เคยเห็นนั่น เคยเห็น ซ้อนยาเด็กน้อยบ่ค่ะ อันนั้น